สวัสดีคร
สวัสัดีค่ะ
บ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ
เม้าท์มันส์คันปากจ้า
เต๋าทีพูค่ะ
โจโอเอกภพคร
นะคะช่วงแรกช่วงนี้สนับสนุนโดยนะคะ
ับ
G Herb นะคะลดกลิ่นปากมันไม่ได้ลดหลัก G Herb เนี่ยมันทำให้กลิ่นปากหายไปเลย
อืม
นะคะโดยเฉพาะคนที่มีกลิ่นปากที่ไม่พึงประสงค์นะคะใช้ G Herb ตัวนี้ปากคุณจะหอมสดชื่น แล้วก็ไอ้คราบเหลืองๆนะคะที่มันติดอยู่ตามฟันเป็นคราบพลักต่างๆมันก็จะหลุดออกไปเหลือแต่ฟันขาวนะคะวันนี้มาพร้อมโปรค่ะ
อ่ะโปรโมชั่นเลยนะครับหนึ่งหลอดหนึ่งร้อยยี่สิบกรัมใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยนะครับหลอดละสองร้อยสามสิบบาทแต่วันนี้ครับมีโปรซื้อห้าหลอดนะครับราคาพิเศษเลยเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้นนะจ๊ะสนใจโทรได้เลยครับเบอร์นี้ขึ้นด้านล่างแล้วครับศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ครับหรือที่ไลน์สุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยกับ G Herb ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะมาเริ่มต้นไปดูมาร์กี้ราศีกันนิดหนึ่งครับลั่นว่าไม่ใช่เบลล่าขอโทษหากทำให้เข้าใจผิดนะฮะอืม
อืม บางทีน้องก็ต้องหยุดบ้างนะ
มาร์กี้ราศีครับได้เปิดประเด็นดราม่าไปครั้งแรกว่าใครที่ดูรายการเพื่อนใหม่แล้วไม่สบายใจต้องขอโทษสำหรับคอนเทนต์ยอมรับว่าคิดน้อยเกินไปและก็ไม่ถี่ถ้วนค่ะในเรื่องของกี้นะเหมือนที่ลงใน ไอ จี ไปก่อนหน้านี้ยืนยันว่าไม่ได้พูดถึงเบลล่าไม่เคยมีปัญหากันทั้งในอดีตและก็ปัจจุบันไม่เคยมีเรื่องทะเลาะวิวาทกันมี การยืนยันนะครับว่าที่แชร์เรื่องราวนะครับเราไม่คิดว่าจะทำร้ายหรือว่าแฉใครแค่พูดถึงประสบการณ์ที่ตนเองเคยเจอในชีวิตเราก็เจอทั้งคนดีและก็คนไม่ดีนะฮะซึ่งนะครับคุณมาร์กี้บอกว่าเราก็แค่มาเล่าเนาะมาแชร์ให้ฟังอ่ะเออ
มาแล้วหรือมานินทา
มาเล่ามาแชร์ให้ฟัง
มานินทาลูกหนูเอาให้ให้ถูกให้ถูกต้องลูกหนูมานั่งนินทาชาวบ้านต่อให้ใช่ไม่ใช่ก็ไม่สมควร
อืมบอกว่าไม่ได้บอกใบ้ว่าเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชายไอ้คนที่เล่าในนั้นนะนะฮะไม่ได้บอกว่าอายุใกล้เคียงหรือไม่
บางที
ไม่ได้อยากจะชี้นำว่าเป็นใครแค่บอกว่าเจออะไรมาบ้างในเหตุการณ์ในอดีตซึ่งนะครับเขาบอกว่าบางคนเนี่ยไม่ได้ดูเทปเต็มๆคำถามของกี้กับใหม่มันเป็นคนละ part คนละคำถามกันเลยเสียใจคนที่เข้าใจผิดคิดว่าเราเนี่ยคิดร้ายกับเขาเราเนี่ยไม่ได้เอาเรื่องของคนอื่นมาพูดเมาส์นะไม่ได้เป็นการชี้นำค่อนข้างจะมั่นใจว่าแทบจะไม่สามารถโยงว่าเป็นใครได้เลยนะครับคราวนี้นักข่าวก็ถามไงเรื่องกรณีอัดเสียงไงเออยังไงที่เห็นว่าเล่าอยู่ในรายการอยู่ในคอนเทนต์นั่นนะฮะซึ่งนะครับคุณมาร์กี้ก็บอกว่าอัดไว้เนี่ยเออที่อัดไว้นะอัดจริงอัดไว้เพื่อเตือนสติว่าอย่างโง่ซ้ำโง่ซากนอกจากเพื่อนที่สนิทจริงๆเราก็เชื่อว่าไม่พูดต่อก็ไม่มีรู้เราก็อาจให้เพื่อนมาช่วยวิเคราะห์ว่ามันคืออะไรและเรื่องที่เล่าผ่านมาสิบกว่าปีแล้วหลังจากที่เกิดเรื่องในตอนนั้นเราก็มีร่วมงานกับคนที่เราเล่าอยู่บ้างนะครับอืม
ไปน้ำขุ่นๆแล้วล่ะไม่ผ่าน
อืม อะไรนะ
ไปน้ำขุ่นๆน้ำใสเจอฉมวก มันไม่ผ่านแล้วลูก มันน่ากลัวตั้งแต่หนูอัดเสียงแล้วลูก พี่คนหนึ่งนะถ้าเกิดเจอเพื่อนกรณีเพื่อนอัดส่งอัดเสียงพี่พี่ไม่เอาเลยนะพี่กลัว น่ากลัวคนอัดเสียงคน
อืม
พี่ว่ามันไม่จำเป็นจะต้องมานั่งคิดอะไรแล้วหรอก <laughs> ฟังแค่นั้นก็รู้แล้ว เนี่ยจะต้องมานั่งคิดนู่นนี่นั่น
อืม
พี่ว่ามันไม่ใช่อะค่ะมันไปมันไปมันไปมั่วไปหมดอะค่ะไม่ยอมรับนะคะหนึ่งนะคะก็คือยังไม่ยอมรับ สองเนี่ยนะคะก็ เสียไม่ได้นะคะ คนนั่งอัดเสียงคนคือคนที่น่ากลัวที่สุด
ครับ
ใช่ไม่ใช่สังคมเขารู้หมดแล้ว
อืม
เราก็ว่ากันตามหลักฐานนะคะถ้าไม่ใช่หนูก็ต้องเปิดเปิดเสียงเลย ต้องไหมล่ะ
เออ เออใช่
ถ้าไม่ใช่หนูก็ต้องเปิดเสียงเลยว่าที่หนูเมาน้องเมามาทั้งหมดไม่ใช่เบลล่าหนูเปิดเสียงหนูจะได้จบเลยลูกหนูจะได้เลิกเป็นจำเลยของสังคม
จะได้จบเนาะ เออก็จริง
หนูจะได้พ้นข้อกล่าวหาว่าที่กูอัดเสียงคนเนี่ยนางเอกคนหนึ่งไว้เนี่ยไม่ใช่เบลล่าหนูต้องเอาคลิปเนี่ยมาเปิดเสียง
อืม
ว่ามันไม่ใช่เบลล่ามันจะได้จบลูกหนูต้องเปิดเสียง แล้วถ้าอัดเสียงดีจริงมันก็คงจะไม่มีใครไปว่างต่อว่าหนู
อืม
นะคะ คือคนที่น่ากลัวที่สุดคือคนอัดเสียงคนลูกนะหนูจำไว้เลยน่ากลัวที่สุดเลยพี่บอกเลย
อืม
พี่เคยเจอกรณีอย่างเงี้ยแหละนะคะคุยกันสองคนทำเป็นดีแต่ว่าสุดท้ายแอบอัดเสียง
เออ
แล้วก็เอาไปเผยแพร่ไปในกลุ่มของเพื่อนตัวเอง
อืม
พี่พี่เลิกคบนะคนประเภทนี้พี่กลัว
ครับ
อืม สำหรับตัวพี่นะพี่ไม่เอาเลยนะพี่ไม่คบพี่ถือว่าเสียเวลาคบ
อืม
ถ้าไม่ใช่ต้องเปิดเสียง
ครับ
หนูจะได้หลุดจากข้อกล่าวหา
จะได้จบจบ
การที่หนูมาพูดแบบลอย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 ไม่มีหลักฐานไม่มีพยานอะไรทั้งสิ้นใครๆก็พูดได้ค่ะว่าไม่ใช่อัดเสียงเบลล่าถ้าไม่ใช่เบลล่าหนูต้องเปิดเสียงว่าคนนั้นคือใคร
อืม
ถ้าไม่ใช่เบลล่าถ้าไม่ใช่เบลล่าก็คือจบไง
อืม
เออเขาก็ไม่สาวไส้หนูต่อแล้วหนูต้องเอาคลิปดังกล่าวมาเปิดเลยว่าหนูอัดเสียงใคร และหนูถ้าเกิดหนูยังจะบอกว่าหนูลบเสียงไปแล้วหนูก็พูดไปเลยว่าหนูอัดเสียงใคร
อืม
อืม
หรือถ้ามันพูดไม่ได้ล่ะ
นะ
มันอาจจะเป็นอีกคนหนึ่ง
ก็แสดงว่าอัดเสียงเบลล่าไง
ไม่สมมติว่าเป็นอีกอาจจะเป็นดาราอีกคนหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบ
มันก็ไม่ใช่ก็มันก็ต้องให้หลุดจากตรงนี้ให้ได
อ้าวแล้วก็ไปเป็นอีกอันหนึ่งอ่ะดิ
้ อืมมันก็ต้องหลุดจากตรงนี้ให้ได้ไง
เออ
ถ้าหนูยังบอกว่าหนูหนูหนูบอกไม่ใช่แต่หนูไม่เปิดเสียงมันก็คือเบลล่า
อืม
หนูต้องเอาเสียงที่หนูอัดมาเปิดให้ประชาชนเขารู้เลยว่าที่พูดเสียงนั้นไม่ใช่เสียงเบลล่า
อืม
จบ
อืม
อืม จบ อืม หนูจะหลุดหลุดจากการเป็นจำเลยของสังคม
จะได้ จะได้ไม่ต้องคาใจกันเนาะ
ที่หนูออกมาพูดในวันนี้เพราะว่ามันใกล้จะถึงงานช่องสามแล้ว
อืม
กินข้าวลูกไม่ได้กินหญ้า ที่ทยอยกันออกมาพูดเนี่ยเพราะว่าโดนบีบ แล้วก็ มันจะถึงงานกีฬาช่องสามแล้ว เลยต้องพูด ถ้าไม่ใช่เบลล่าต้องเปิดเสียง
อืม
ถ้าไม่เปิดเสียงคือเบลล่า
อืม
จบนะคะ
ค่ะอ่ะนะครับอีกคนหนึ่งนะครับก็เป็นอีกหนึ่งมามาเหมือนกันสำหรับมิ้นท์ชาลิดาครับก็ออกมาพูดเหมือนกันนะฮะ
ก็ใกล้งานช่องสามแล้ว
ขอโทษคิดน้อยไปเป็นห่วงความรู้สึกของใหม่ดาวิกานะฮะก็เป็นอีกหนึ่งคนในแก๊งนางเอกมาม้านะครับที่มีการนะครับพูดพาดพิงถึงบุคคลที่สามทั้งปมดารากันซีนปมดาราที่ไม่อยากร่วมงานด้วยอีกแล้วก็ล่าสุดนะครับนางเอกสาวมิ้นท์ชาลิดาเองนะฮะก็ได้ให้สัมภาษณ์กับพี่สื่อกับประเด็นดังกล่าวด้วยนะครับโดยมิ้นท์เองเนี่ยนะครับเผยว่าคือมิ้นท์เนี่ยรู้สึกว่าก็ต้องขอโทษค่ะเพราะเป็นคอนเทนต์ที่เราคิดน้อยนะครับ คิดน้อยไปไม่คิดว่าจะมีการเกี่ยวโยงพาดโยงไปถึงการขุดถึงอีกบุคคลหนึ่งก็เป็นความผิดพลาดแล้วก็เป็นความที่คอนเทนต์ที่เราเนี่ยไม่ได้ระมัดระวังอย่างถี่ถ้วนอย่างพอดีค่ะดีพอค่ะนะครับมิ้นบอกว่าเอาจริงๆเนี่ยนะครับตอนที่อัดคลิปไม่ได้คิดอะไรเลยนะว่าจะพูด ไปแบบนั้นแบบนั้นแล้วก็จะมีการถูกขุดอะไรเพราะเราไม่ได้บอกเป็นอักษรย่อหรืออะไรอย่างนั้นนะฮะก็ก็ไม่คิดจริงๆนะครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดที่เราคิดน้อยไปแล้วก็เป็นบทเรียนให้เราคือเราผิดแล้วก็ขอโทษกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นแล้วก็ต้องระมัดระวังหลังจากนี้นะครับซึ่งสาวมิ้นเองก็บอกว่านะฮะมิ้นว่ามันเป็นเรื่องที่ยาวนานมากแล้วล่ะนะที่ผ่านมามิ้นก็ร่วมงานกับคนในช่องได้ไม่เคยมีว่าขอไม่ร่วมงานอ่าไม่ร่วมงานไม่ขึ้นเวทีไม่ทำงานกับคนนี้คนนั้นคนนั้นอะไรยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าถ้าจะย้อนกลับไปดูตลอดเวลามิ้นก็ร่วมงานกับทุกคนได้นะคะนะที่เป็นห่วงตอนแรกคือนะความรู้สึกของคุณใหม่ดาวิกาเพราะว่าเขาเนี่ยอารมณ์ค่อนข้างมีเซนซิทีฟสุดนะครับที่ได้คุยนะฮะและเขาก็เจอเรื่องดราม่ามาตลอดเลยในช่วงนี้นั่นเองนะฮะ อันนี้จากอีกหนึ่งหมอมาคือมินจาริดานั่นเองนะครับ
คนเราเวลาเมาส์ชาวบ้านมันสนุกปากไง
อืม
เมาส์นินทาชาวบ้านมันสนุกปาก
ครับ
แล้วเราก็จะไปแบบน้ำขุ่นๆไปน้ำใสไม่ได้ไม่อยากพูดเยอะนะคะเดี๋ยวโทรมาวุ่นวายอีกรำคาญนะคะ
อืม โทรวุ่นวายโทรมาวุ่นวายคือ
เดี๋ยวเล่าให้ฟังหลังไมค์
เหรอ
รำคาญโทรมาขู่นู่นขู่ไม่เกี่ยวกับมิ้นนะคะแต่ใครบางคนที่สนิทกับหนูแล้วชอบโทรมาพี่ไม่ชอบนะคะ
อืม
อืมนะคะเอาฝากไปด้วยนะคะ G Herb นะคะช่วงนี้พักกันสักครู่หนึ่งก่อนค่ะ
ครับ อ่า ครับอ่ะ G Herb ครับใครมีปัญหาเรื่องกลิ่นปากฟันผุคราบหินปูนคราบชากาแฟหรือสูบบุหรี่ดื่มแอลกอฮอล์นะครับสามารถใช้ยาสีฟัน G Herb ได้เลยนะครับเพราะว่ายาสีฟัน G Herb นั้นจะช่วยแก้ปัญหาในเรื่องปากทุกปัญหานะครับอ่ะวันนี้หนึ่งหลอดนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ยี่สิบ กรัมครับใช้ได้นาน สองถึงสาม เดือนเลยครับหลอดละ สองร้อยสามสิบ บาท แต่วันนี้มีโปรโมชั่นนะครับส่งฟรีสำหรับคนพร้อมโอนซื้อ ห้า หลอด ราคานะครับพิเศษเหลือเพียงแค่ หนึ่งพัน บาทถ้วนเท่านั้น สนใจโทรได้เลยครับ ศูนย์ เก้า ห้า เจ็ด หนึ่ง แปด สี่ หก สอง สี่ หรือที่ไลน์แอดสุขภาพดีสแกน คิว อาร์ Code มุมขวาหน้าจอได้เลยครับกับ G Herb ค่ะ
พักสักครู่ค่ะ
ชมคลิปจบแล้วนะฮะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะฮะคุณผู้ชมนะแล้วก็ห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะฮะก็คือกดกระดิ่งด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดนะฮะในการติดตามนะฮะคลิปเด็ดๆจากรายการของเราด้วยเช่นเดียวกันครับ